สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ พบกับครูนุชนะคะ อาทิตย์นี้เราเรียนหน่วยหน่วยอะไรคะ หน่วยสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ สิ่งมีชีวิตเป็นไงคะ ต้องอาศัยซึ่งกันและกันใช่ไหมคะ ต่างมีประโยชน์และโทษใช่ไหมคะ ระมัดระวังที่เราใช้ชีวิตประจำวัน เราก็ต้องอาศัยซึ่งกันและกันใช่ไหมคะ สิ่งมีชีวิตได้แก่คน พืช ต้นไม้ แล้วก็สัตว์ต่างๆ ใช่ไหมคะ เช่น หมา แมว หมู กระต่าย วัว ช้าง ม้า นะคะ วันนี้ครูเอาสิ่งมีชีวิตมาให้เด็กๆดูนะคะ อ่ะ ทายกันที่คะ ว่าตัวอะไร อะไรคะเด็กๆ ปลานิลใช่ไหมคะ ปลานิล ปลานิลอาศัยอยู่ที่ไหนคะ อยู่ในน้ำใช่ไหมคะ กินอาหารได้ ปลานิลเนี่ย เด็กๆไปจับได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันมีหนามแหลมๆข้างหลังนี้นะ ข้างหลังปลา แล้วก็มีตรงท้องนี่ก็มีเป็นหนามแหลมๆ เด็กๆไปจับไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทิ่มมือเอานะคะ ปลานิล ปลานิล ประโยชน์ของปลานิลก็คือเอามาทำอาหารใช่ไหมคะ ทำอาหารให้เรากิน ใช่ไหมคะเด็กๆ โทษล่ะคะ และโทษล่ะคะเด็กๆ โทษก็คือถ้าเรากินไม่ดี มันก็จะเป็นยังไง ก้างก็จะติดคอเราใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆเคยกินแล้วติดคอไหมคะ นะคะ นี่ก็คือปลานิลนะคะอ่ะตัวอะไรคะเด็กๆ ตัว ตัวอะไรเขาเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ เด็กๆ เขาเรียกว่าสุนัขนะคะ หรือว่าหมา ภาษาอังกฤษก็คือ dog ใช่ไหมคะ dog อ่ะ หมาคุณครู มีกี่ตัว มีกี่ตัวคะเด็กๆ มีสามตัวใช่ไหมคะ มีสามตัว หมาประโยชน์ มีประโยชน์ยังไงคะ หมาก็คือเลี้ยงเอาไว้ดูเล่นใช่ไหมคะ เอาไว้เป็นเพื่อนกับเรานะคะ ยามที่เราบางทีบ้านเราอาจจะมีเราคนเดียวนะคะ ไม่มีเพื่อนไม่มีพี่ไม่มีน้อง เราก็เล่นกับหมาได้ แต่อย่าไปตีนะคะ เลี้ยงไว้ให้อาหารเขากิน อย่าไปตีเขา ถ้าไปตีเขา เขาจะทำยังไง เขาจะเป็นไงเลยลูก มันก็จะกัดเราใช่ไหมคะ ก็คือโทษนะคะ โทษของเขาก็คือถ้าเราไปตีเขา เขาก็จะกัดเราใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเลี้ยงไม่ดูแลไม่อาบน้ำ มันก็จะมีเห็บหรือหมัดนะคะ เอ่อ ที่อยู่ที่ตัวหมา แต่ถ้าเกิด เห็บเนี่ย มันมาเข้าหูเรา มันก็จะเป็นอันตรายนะคะ แล้วเข้าไปในหูเรา มันก็จะไปดูดเลือดเรานะคะ ก็คือ โทษของสุนัขนะคะ อ่าอันนี้ครูก็เอามาให้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ อะไรคะเด็กๆ ต้นไม้ใช่ไหมคะ ต้นไม้ มีประโยชน์ยังไง ให้ร่มเงาใช่ไหมคะ ให้ร่มเงาเรานะคะ ให้เวลาแดดออกแดดร้อน เราก็ไปหลบอยู่ ที่ใต้ต้นไม้ได้นะคะ เวลา แดดออกเราก็ไปอยู่ร่มเงาได้ให้ร่มเงากับเรานะคะ ประโยชน์ของต้นไม้ แล้วก็ ต้นเนี่ยต้นของเขาเนี่ยเอามาทำ ฟืนได้ เอามาทำเฟอร์นิเจอร์ได้ แล้วก็เอามาปลูกบ้านได้นะคะเลื่อยแล้วก็เอามาทำไม้ปลูกบ้านได้นะคะ อันนี้คือประโยชน์ของต้นไม้ใช่ไหมคะ อ่ะถ้าโทษล่ะคะ เด็กๆเด็กรู้ไหมคะว่าถ้าโทษโทษของต้นไม้เป็นไง ถ้าเราปลูกไว้ใกล้บ้านเรา เวลาฝนตก ลมพัดแรงๆ กิ่งไม้เนี่ย หรือว่าต้นไม้เนี่ยล้มมาทับบ้านเรา มันก็จะให้เกิดการเสียหายใช่ไหมคะเด็กๆ เพราะว่า เอ่อต้องปลูกถ้าปลูกก็ปลูกไกลๆบ้านหน่อยอย่าปลูกใกล้บ้านถ้าปลูกใกล้บ้าน เวลาฝนตก เวลา เอ่อกิ่งมันฉีกลงมา มันก็จะมาทับบ้านเรานะคะ ให้เกิดอันตรายนะคะ นี้คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูสิ่งมีชีวิตสาม อย่างนะคะ เอ่อ เด็กๆช่วงนี้ อากาศก็หนาวแล้วก็ โควิดนะคะโควิดก็มาอีกแล้วนะคะมีเป็นกันเยอะนะคะเด็กไปไหนเด็กๆก็ต้องระวังตัวนะคะ เวลา ไป ธุระกับคุณพ่อแม่หรือว่าไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆก็ต้องใส่แมสนะคะแล้วก็เจลล้างมือบ่อยๆเวลาจะทานอะไรเด็กๆก็ต้องเอาเจลล้างมือนะคะออกไปข้างนอก เวลาจะทานข้าวเด็กๆก็ต้องล้างมือบ่อยๆนะคะจะได้ พ้น จากโควิดนะคะ ด้วยความหวังดีจากคุณนุชนะคะ เด็กๆพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะสวัสดีค่ะ